แข็งจริงเลย แน่นจัดอะ
อ๋อครับนี่ครับรอลุ้นนะครับ
มันจะออกแล้ว เจ้าซ้ายเจ้าขวา
งัดงัดงัดมึงงัดพ้น
ไม่ออกแล้ว
จับดีๆจับดีๆค่อยๆ เออด้านที่ไม่ขยื่นนะเอามีดเสียบไป
ลองเลย เจ็บต้อง
เชื่อมเลย อะไรด้วย เอาแล้วครับ
จับลูกล่างไว้จับลูกล่างไว้
จับข้างล่างแล้วจับลูกล่างไว้แล้วให้คนเปิดเอาฝาบน
มันติดอะไรวะข้างนี้เนี่ย
ขยึกหมุนหมุนอะขยึกขยึกอะ
ติดอะไร
เอออย่างนั้นแหละขยุกขยึกขยึก
เนี่ยมันติดข้างนี้เนี่ยรูดเลย
เออไม่เป็นไรเฮ้ยจับให้มัน เฮ้ยเดี๋ยวเหม็ง ขยึกขยึก เออ จะหลุดแล้ว
หมุนซ้ายขวานะ
เออหมุนซ้ายขวาเลยมึงจับข้างล่างให้แน่นๆนะ
จับไว้
เอา
ออกแล้ว ระวังมีอะไรติดอยู่ข้างบนนะ
เนี่ยติดตรงนี้แหละ ติดอะไรวะ มันเดือย เนี่ยตรงนี้เนี่ย
มันระวังเด้อมันจะติดมันไอ อ๋อมันยับหมดแล้วอะ
ยับเองพี่ มัน มันติดอะไรวะ
ดึงนะกระดุกกระดุกเหมือนมันเป็น
จับไว้นะคอยประคองอะไรไว้ด้วยนะ
เหมือนมันมีแกน
เดี๋ยวอย่านั่นเหม็ง
มันเหมือนมีแกนอะไรไม่รู้อ่ะ
แกนอะไรวะ
ไม่รู้มันไม่ยอมออกอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะ
เออติดอะไร
เอาเปิดออกมาง่ายๆดู
อุ้ยมีเหม็ง
เฮ้ยเอา
โอ้โห เหม็งเว้ย นี่ ดูซิขาวจั๊ว ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ ตะปูน
ตะปูนไอ้หลงเหม็งว่ะ
เฮ้ยไหนยกดิ
เหม็งเหม็ง
โอ้
เนี่ย
มันติดกัน
ติดขอบ
ขอบ
ขอบติดกัน
เดี๋ยว ให้
มันไม่โดน
หลุดแล้วครับเหม็งครับเซิร์ฟปิดไฟ
เอา อุ้ยเหม่งสวยจัด
ก็ปิดไฟ เฮ้ยนี่ตลับอะไรอ่ะ
อุ้ยสวยว่ะขายอะไร
เฮ้ยมันใช่เตาปูนที่ไหน
อุ้ยอุ้ยแปดเสียนเฮ้ยดำอะไร
เฮ้ย เฮ้ย มีลายด้วย
เฮ้ยเบาหวิวเลยฮะ
ดำอะไรอ่ะดาบเอง
ไม่รู้ว่าโคตรเบาอ่ะ
พระขัน
เบาวิวเลยพี่
พระขันเขา
เบาจัดเลย
ดำพระขันดำพระขัน
เหม่งว่ะ เหม่งไม่น่ามีลูกเดียวอย่างเงี้ย
มีพระมีอะไรบ้าง
นี่ อะไรไม่รู้นี่เต็มเลย
เฮ้ยนี่มันดำอะไรเนี่ย
ไม่รู้โคตรเบาอ่ะแปลกว่ะ
มีลายด้วย
ไม่เบาหวิวเลยอะ
เฮ้ยสนิมคามด้วย
เนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย
นะครับ
เต็มเลยเนี่ย